โอ้ย ให้น้องใหม่ ลูกเหลือรอดกี่ตัวลูกเอาอาหารมาให้ อ่ะลูกอ่ะ อาหารเม็ดเอาเลย อาหารเม็ดเล็กอ่ะ เอาลูกอ่ะโอ้ย นอนแอ้งแมงไง ปิ้นความปิ้นหงายเนี่ย อ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยลูกค่ะ เอาไปกับแม่ ไปกับแม่เจ้าเอ้ย เอาลูกอ่ะ โอ้ยโอ้ย แล้วกี่ตัวนี่ที่รอดนี่ เหลือกี่ตัวน่ะ โอ้ตายตาย เดี๋ยวเบาๆ โอ้ยตายตายปิ้นความปิ้นไง อ่ะ ดีๆลูกดีๆดีๆข้าให้ปกขึ้น อ่ะ กินที่ถาดนี่ก็แล้วกันเอาไว้ที่ถาด อ่ะ เอาเด้อ พาลูกเองกิน อ่ะตัวอื่นก็กินด้วยได้ ใส่ไว้ให้เยอะๆ ใส่ไว้ให้เยอะๆเลยอ่ะ เผื่อ ไอ้ไปย่ำมันนะไอ้โต้งไอ้โต้งเอ้ยโต้ง โต้งไปย่ำลูกอ่อนลูกเขาโอ้ยบาปเอ้ยดูได้เอ็นดูมันเนี่ย ยังนอนแอ้งแมงอยู่ฮะ ปกลูกดีๆลูกเอ้ย มันเกิดได้เยอะแต่มันไม่มีประสบการณ์เลี้ยงลูกเลยด่ะ เกิดได้เยอะแต่ เลี้ยงลูกไม่เก่ง ได้อย่างเสียอย่างนะพวกเองนี่ นะ เลี้ยงลูกไม่สู้เก่ง ไม่เหมือนไอ้น้องปีใหม่ น้องปีใหม่เกิดได้น้อย แต่เลี้ยงลูกได้ดี4 ตัว ก็รอดหมดอ่ะ แต่ไปตายกับแมวตัวหนึ่ง แต่นี่เกิดได้11 ตัว แต่ไม่รู้จะรอดกี่ตัว เอาลงอ่ะ มันปิ้นความปิ้นไงนะไปเหยียบไปเหยียบมันเลย ดูดิ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ยมานี่เอ้ยไม่เอาไม่เอาข้าจะเก็บไว้ให้ มึง เดินดูมันได้เด้ ปิ้นความปิ้นไง เอาลูก สงสัยมันจะทับกันนี่ เดี๋ยวเอาน้ำไว้ให้ลูกเอาน้ำไว้ให้ มานี่ตัวอ่อนแอเดี๋ยวลูกเดี๋ยว มันอ่อนแอมันอ่อนแอข้าจะเอาไว้ให้นี่ไว้ถาดนี่ลูก เลี้ยงลูกดีๆกะเองอ่ะ ข้ามาดูให้ อ่ะมา เกิดได้เยอะแต่เลี้ยงลูกไม่เก่งเองอ่ะ มีข้อเสียคือเกิด เลี้ยงลูกไม่เก่งแต่เกิดฟักไข่ได้เยอะมาก11 ฟองก็ออกมาครบ แต่มาเสียตรงที่ เลี้ยงลูกไม่ดี กกลูกไม่ดี ข้าดูให้ ใหญ่ดีดีดี เลี้ยงลูกดีๆเนอะ เอ็นดูมันไปมุดออกไป มาลูกมา เปลี่ยนน้ำให้นี่ เปลี่ยนน้ำให้มา กินนี่ กินถาดเล็กๆนี่ จะได้ตื้นๆ น้ำเอาที่เล็กๆ น้ำที่เล็กๆ โอเค ไปเข้าไปละสายละ อยู่ด้วยกันดีๆ อาหารก็พร้อมน้ำก็พร้อม ไปทับลูกมันนะลูกเอ้ย โอ้กูว่า เมื่อเกิดหน้าร้อน ข้าจะดูแลเจ้ายังไงให้มันรอด โอ้ยเนาะ ไม่รู้จะทำไง ดูมันยังเหยียบลูกมันอีกต่างหาก เบาๆ เบาๆ ลูก เบาๆ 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 โอ้ย ย่ำมัน เบาๆ มันไปเคี้ยวย่ำกันอยู่บริเวณนั่นน่ะ ไก่น้อยอยู่ใต้อุ้งเท้าสูนั่น โอ้ย ตาย ตาย